แม่ก่อนอื่นต้องสวัสดีเพื่อนๆชาว Arena Breakout ทุกคนกันก่อนเลยนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปที่แล้วไปก็มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าตัวเกมเป็นตัวเกมของจีนนะครับต้องไปโหลดในแท็บๆของจีนหรือไม่ก็ iOS ก็ต้องเปลี่ยน store จีนเพื่อโหลดนะครับแล้วก็ใช้ WeChat ในการล็อกอินนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่น map สามให้ดูนะครับแล้วก็อาจจะแนะนำอะไรสอดแทรกไปคร่าวๆนะครับเท่าที่ผมรู้นะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เจาะลึกมากนะเพราะว่าผมก็อยากเออเล่นไปด้วยแล้วก็คุยกันไปด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครอยากได้คลิปที่มันเป็นสาระจริงๆผมก็จะทำแยกไปให้นะครับสำหรับวันนี้ก็
โซนแดง
ไปดูกันดีกว่าครับว่า map สามจะสนุกหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ลงมาตอนแรกผมแนะนำว่าให้เอ่อจำจุดเกิดตัวเองไว้ดีๆนะครับเวลาเล่นหลายๆตาเราจะได้รู้ว่าจุดเกิดอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เอ่อมองไปที่จุดเกิดจุดนั้นก่อนเลยนะครับก่อนที่จะออกวิ่งอย่างเมืองนี้มันจะมีจุดเกิดอยู่ขวาและซ้ายนะครับผมก็จะเช็คก่อนออกนะครับแล้วก็ผมจะวิ่งไปยังจุด high loot นะครับเพราะว่าจุด
ใกล้
high loot เนี่ยเป็นจุดที่คนจะไปชุกชุมแล้วก็ของมัน drop ดีด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมปรับภาพลง สองแปดห้า
ในส่วนของหน้าผมนี่จะเป็นเออเขาเรียกว่าเป็นจุด high loot นะครับทุกคนเมืองขวามือเนี่ยแล้วก็เราก่อนที่เราจะวิ่งเข้าเนี่ยเราต้องเช็คบนเขาดีๆนะครับเพราะว่าจุดเกิดข้างบนมันก็มีนะครับคนที่เขาเกิดข้างบนเขาจะชอบเออเขาเรียกว่าเอา
บนเขาปะ
sniper มาส่องนะครับก็ต้องดูดีๆก่อนเข้านะไม่งั้นหัวแตก
ไม่เห็น
เฮ้ย
พี่เคลียร์บอทพี่เคลียร์บอท
มีเสียงยิง
โอเค
ก็โดนข้างยิง เดี๋ยวผมขอขึ้นบนเขาแล้วพี่
อืม
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วตัวเต็มเลย
ตรงไหน
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางเข้าทางเข้า
ตู้คอนตู้คอนแดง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 ฝั่งนู้น
เหี้ยไม่ตายพี่มาบังผมทำไมเนี่ย
มีมีกี่คนมีกี่มีกี่คนมีกี่คน
เรียบร้อยเลย ผมเห็นตัวเดียว
อ๋อเห็นแล้ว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  เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปจิ้มให้ถ้าจิ้มได้นะ
ไม่เห็นบอทนี่หว่า
ไม่ตายอีกสัตว์เอ้ยโดนไปสองนัดไม่ตาย คอนแดง
ที่ไหนครับที่ไหน โอเค
คอนเทนเนอร์สีแดงครับ หนักเลยแหละ ออกไปขวาแล้วออก
คอนแดงวิ่งไปแล้ว ออกไปแล้วอ่ะ
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
น็อกน็อกน็อกหนึ่ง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  โอ้ยผมผมน็อกผม
เข้าเหรอ
ขาหักขาหักตรงตรงเบบี้จูขาหัก
เจ็บเจ็บ
หาย
น่าจะปั๊มเพนเข้า
มา ปั๊ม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 
อยู่
อ่าเก็บปืน
อยู่ทางออกนะคุณแมนอยู่ฝั่งทางทางเข้าทางทางทางเข้าฝั่งนู้น
ได้พี่
ล้มล้มไปคนหนึ่งนะล้มไปคนหนึ่งล้มไปคนหนึ่งละ
เหี้ยตัวเต็มเลยสัตว์ยิงไม่ตาย
ใช่ใช่ตัวเต็มเหมือนกันผมเมื่อกี้ผมซัดไป
รถ
ครึ่งแม็กอะ
รถกระบะหน้ารถกระบะ
กด
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยโดนผมโดนไอสัตว์เอ้ยผมยิงไม่ตายน่าจะเกาะหนาอยู่อะห้าเกาะหกแล้ว
มันมี ตรงไหนวะ
ตาย
สวย
แม่งเอาลูกซองยิงผมว่ะ
หน้า หน้ารถด้วยนะระวัง
แป๊บนึงนะมัน
โดยเวลาที่เราบาดเจ็บเนี่ยมันจะมีสถานะต่างๆบอกนะครับ
เจ็บหนักเลยวะ
ไม่ว่าจะเป็นเลือดไหลที่เป็นรูปผ้าพันแผลต้องใช้แบบผ้าพันแผลพันนะครับ แล้วก็ถ้าขาดำเราต้องใช้อุปกรณ์ผ่าตัดนะครับ อันนี้ แล้วก็ปั๊มยาต่อเลยครับ
รถกระบะคุณมอสยิงกันแล้วใช่ไหมครับ
ไอ้ตรงคอนเทนเนอร์ตรงนี้ตายหมดแล้วครับ
เฮ้ยมีเสียงตีน
วิ่งข้างในข้างใน
อุ้ย
เฮ้ย
ข้างใน
ตัวเหี้ยนี่เรามังวิ่งเข้าข้างใน
มันวิ่งมาปะแมน เสียงอะไรวะน่ะ
ใช่ใช่พี่ ตามตาม
ของของผมของผม
That's this มาเล่ไปแล้ว
มีปืนอะไรพี่เอ็ก
เอ็ม พี เอ็กซ์
เก่งเต็มพี่ เอาอยู่
ปืนผมปืนตก
วิ่งยาวๆนะพี่นะ
เฮ้ยเสียงเดิน
ระเบิดที่หวายเหี้ยกับตาย โอ้โหคุย
โอ้ สามลูกแฟด
ตรงไหนวะ อ๋อผมผมรู้
สี่ลูก
แมนเห็นตัวไหมพี่จะตายวะ
ไม่เห็นพี่
ยิงเอาปืนมา
ตาย
มันตายไหนวะ เชี่ย มันไปแอบอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ในบ้าน เราออกเลยพี่
ใช่อ้าวเราเหลือเราสองคนเหรอสรุป อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
อ้าว
พี่วันโดน เอ็ม ยู ศูนย์ยิงตาย
อ้าวเหรอ
ใช่
ก็นึกว่าเหลือสามตั้งนานศพใครเต็มเลยเนี่ย
พวกมันนั่นแหละพี่ ที่เราวีรบุรุษของเราได้ฆ่ามันไว้
เดี๋ยวเราหลุด ตอนนี้กลายเป็นปุ๋ยหมักไปแล้ว
น่าจะมีหน้าปะ
อืม ไม่รอด อุ้ย
เอง
ไอ้แม่แม่โดนจากไหนอะ
ไม่รู้พี่
เชี่ยละ
เหี้ย
จากไหนวะ อุ้ย
อุ้ยนั่นไง ศพโคตรเยอะอะ
นะครับพี่
เอ้ยคนคนพี่
ไหน
ปองซ้ายมือพี่ ซ้ายซ้ายปองปองที่เกิดอยู่อะ โอ้โห
ไอ้เชี่ยกูไม่เห็นจริง
ทำไมมันยิงตาย ยิงตายง่ายอย่างนะ
เอาพี่เขาหน้า
เต็มหัวเลยอย่างเงี้ย น้ำที่ศพใครล่ะ ของพี่มีอยู่สองขวด
ของผมอ่ะศพผมมีเยอะอยู่ เฮ้ยเหยียบเป็นปุ๋ยไว้ไอ้สัตว์
เอส เค เอส เก็บไปแค่ของแต่งพอ ไม่เก็บอะไรละ แม่งเก็บแต่ของแต่ง เชี่ยเหรอ
โอ้ย
เอ้อ
โอ้ย
อะไรวะ บอทเหรอ
ผมไปตอนไหน
อีกหนึ่งอย่างคือจังหวะที่เราเก็บของเนี่ยต้องระวังดีๆนะทุกคนหมั่นเช็คหน้าเช็คหลังแล้วก็เช็ครอบๆก่อนจะเก็บของทุกครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นอนเก็บก็ดีนะครับถ้าตามพุ่มหญ้าอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันจะช่วยพรางตาเราได้พอสมควรครับเพราะว่าโอกาสที่เราจะตายที่สุดก็ตอนเก็บของนี่แหละครับ
ใช่ครับ โอเค
บอทเปล่า
ซ้ายมือพี่ ไม่แน่ใจ
เฮ้ยกูหลอนแล้วนะเนี่ย
ซ้ายมือซ้ายมือ
ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วครับว่าเมื่อตัวเกมเล่นไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็จะมีผู้เล่นที่เขาเล่นเป็น scav หรือเล่นเป็น
ตรงง่ายๆเลยกำแพงง่าย
เอ่อคล้ายๆเป็น bot นะครับแต่เป็น bot ผู้เล่นนะครับเข้ามาในเซิร์ฟด้วยแล้วเราก็ต้องระวังนะครับโดยที่เอ่อพวกนี้จะหาข้อสังเกตจาก bot ยากนะครับเพราะว่าแต่งตัวเหมือนกันเลยต้องสังเกตดีๆ
ที่เดิมกำแพงที่เดิม
คนเหรอ
ใช่ใช่พี่ถ้าเป็นบอทมันจะร้องพี่ตอนนี้
เรียบร้อยครับอันนี้คือผู้เล่นที่เล่นเป็น
ไงคนจะร้อง
scav นะครับ
เสียไว้เอ้ย โอ้
ไง
ของแมน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่หว่า น่าสนใจว่ะ
ใช่ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์พี่ปืนผมในกระเป๋าครับ
โดเลยละกัน เอา เอ็ม โฟร์ ด้วยนี่
แต่ว่าเออใช่
เอ็ม โฟร์ ด้วยนี่
ครับ ใช่ครับ เอ็ม โฟร์ ตัวที่ผมยิงตาย
โอ้ รวยจังวะ โดเลยละกัน <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้
ผู้ชนะเท่านั้นที่จะอยู่รอดแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะผมอ่ะ
จังหวะโด โด จังหวะโด ใครโดได้โดไป ออกให้ได้แค่นั้นแหละ ออกให้ได้ ตรงสะพานนี้ไม่น่าจะออกได้แล้วแหละ
แต่ตัวที่สอง โอ้ มาให้ฟรี
เสนอหน้ามาให้พี่กูยิงแท้ๆไม่เก็บหรอพี่
เก็บบ้าเลยไม่เก็บแล้วแม่งไม่มีอะไรจะเก็บแล้ว ตอนนี้เราตายอ่ะแม่งอย่างกับแบบ
เบิร์ดเบิร์ดอะ
คลังแสงระเบิดอ่ะบอกเลยถ้าเราตายอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับใครที่มีเงินเหลือหรืออะไรก็สามารถซื้อกระป๋องน้ำสีฟ้ามากินได้นะครับทุกคนมันจะเพิ่ม stamina ให้เราเต็มหลอดเลยนะครับ ปกติสะพานตรงนี้จะเป็นจุดออกนะครับใครที่มาเกิดใกล้ๆหรืออิ่มไวๆได้ต้นเกมอะไรก็รีบมาออกตรงนี้ได้นะเพราะว่ามันไม่ไกลจากเอ่อจุดที่เราวิ่งเท่าไหร่นะครับมันจะเป็นเหมือนจุดออกตรงกลาง มันจะมีใครสงสัยแบบลูกกระสุนไหมนะแบบพักแล้วก็ถอดลูกกระสุนออกมาดูก่อนว่าเหลือกี่นัดแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่อะ แบบกูสงสัยอะอารมณ์ประมาณนั้นอะ แต่ยาสีขาวนี่มันเพิ่มได้นานจริงเนาะวิ่งมาตั้งนานแล้วยังลดแค่ครึ่งเดียวยาแก้ปวดอะ โคตรคุ้มอะ เม็ดเดียวอยู่เลย ตาหนึ่งใช้ประมาณสองเม็ดสามเม็ดเองก็สำหรับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับการกินยาแก้ปวดนะครับยาแก้ปวดต่างๆไม่ว่าจะเป็นแผงสีแดงสีฟ้าหรือไม่จะเอ่อจะเป็นขวดนะครับก็จะทำให้สีของภาพเนี่ยมันสดขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็เวลาโดนยิงขาเราก็ไม่หักด้วยนะครับเอ้ยขาเราหักนะครับแต่เราเราจะไม่เดินกระเพก สภาพ
พี่ไปทำเหี้ยอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้งง
โอ้ยปืน เพียบได้มา สามสิบนาทีเลยวะตอนนี้ นั่นแหละครับเริ่มแรกก็กินยาแก้ปวดไปก่อนเลยนะครับทุกคนแต่ผมเตือนว่าถ้ากินเยอะๆเนี่ยต้องพกน้ำมาด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้เราหิวน้ำแล้วก็ก่อนจะออกเนี่ยมันลำบากนะครับเพราะว่า stamina มันจะขึ้นช้านะครับ
สองล้านนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้จุดเกิดข้างหน้าผมมันจะมีด้วยกันอยู่สองจุดเกิดนะครับมีทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็
เราไปชมวิว
วิ่งไปก็ต้องเช็คดูดีๆนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ขึ้นชมวิว ชมวิวบนเขาหรือชมวิวนู่นริมน้ำ พีคหลังมาวะสองห้าศูนย์
โหอะไรเหี้ย โอ้โหโคตรหมาเลยต้องรอ โดนแต่เหี้ยเลย
เจ็บหนัก ตายหนึ่ง
ตัว ตัวก็ตาย เหลือตัวหลัง
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง หมด
เป็นโพลากขาพี่
กลัวจะไม่ใช่ปาร์ตี้เดียวดิ
แล้วแม่งอย่างลั่นเลยเ
เฮียเนี่ย
ชิบหายเลยเนี่ยถ้าใครเล็งหัวมาเนี่ย
ตายสอง ไม่น่าใช่กระสุนลูดขาพี่น่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะแล้วมันยิงโดน
เอ เค เอ็ม นี่หว่า
ใช่เหรอ
เออผมมี เอ เค
นี่ไง เอ็ม โฟร์
อ๋อใช่ใช่ เอ็ม โฟร์ นี่ศพนี้ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เกาะสองที่เองบอกอะ
บอกแล้วเซ็ตแม่งโคตรน่ารักเลย เสียงใครเดิน มันมุดเทียม ผ้าพันแผลเลยเหรอ
ตายนะ
เพื่อนมันอยู่เมืองอะไร
หน้าพี่ ตาย
แต่ตอนนี้ไม่ไม่สำคัญ
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหอสัญญาณบนเขานะครับ เพราะว่าในจุดๆนี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นตู้เซฟนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นกล่องสีเหลืองกล่องใหญ่นะครับ ซึ่งจะมีอาวุธปืน drop นะครับแล้วก็ในตู้เซฟเนี่ยจะมีโอกาสได้เออเขาเรียกว่าไอ้พวกของของแรกที่มันเป็นของสีทองนะครับ
เปอร์เซ็นต์จบตานี้ได้
จะขายได้แพงนะครับ อาจจะมีโอกาสได้ สองหมื่น บ้าง แปดหมื่น บ้างนะครับแล้วแต่ดวงนะ
ฮะ
ผมไม่รู้
เจอเหรอ
แม่แต่ดูเหมือนตานี้ดวงจะไม่เข้าข้างเรานะครับ
กี่คน
ของโคตรเกลือเลย
คนเดียวพี่ไม่หายไปไหนแล้ว
อ๋อพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว ตายตายตาย
จ่ายได้
ไปดูไม่รู้ปืนเลย
นี่ครับกล่องเหลืองกล่องใหญ่ที่ผมบอก บางครั้งมันจะได้ปืนแต่งครบเลยนะครับ ปืนดีๆนะ ใน map เสียตังค์อะไรเงี้ยแต่ตานี้ก็ได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ได้เป็นหูฟัง อันนี้เป็น map ไม่เสียตังค์ด้วยแหละครับ ของมันก็เลยไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็ใครที่เห็นสองกล่องหลักๆที่ผมให้ดูคือตู้เซฟกับกล่องสีเหลืองนี่คือ อันนั้นคือของที่แบบได้ดีที่สุดแล้วนะครับที่
ไม่มีเลยเหรออืมทางนี้เลยเหรอ
จะหาได้จากกล่องนะ
อืม เออเจอ หายรู้ก็เงียบ
อยู่แถวในอำเภอวัง อาจจะมีคนยืนนิ้วศพอยู่ บวกไปเลย กินอะไร
คนหรือบอทไม่รู้อ่ะ อีกตัวมันมีสองตัวไงพี่ยิงแล้วมันวิ่งอ่ะบอทมันวิ่งป่ะปกติไม่วิ่งนี่
คน สครับ
ไอ้นี่บอทเหรอเขาเรียกอะไรวะ
สครับเพลง
เออ แม่งยิงกันลืมเลยแถวนี้โหอะไร เอ เค แม่งเหลือแต่ซากแล้ว
ตรงนี้ไม่ดีสักหน่อย
เอ้ยหรือว่าพวกสกาเพข้างในมันเก็บไปวะพี่ดูก่อน เอ้ยเนอะอย่าพึ่งเนอะ เหี้ยแบตจะหมด ตอนนี้เรามากันที่ map สองมั่งดีกว่านะครับทุกคนผมก็เอา
มาไอ้พวกเป็นผมโดน
เอ่อคานะครับ sniper คนจนมานะครับมันก็เออปืนทุกปืนเนี่ยมันใช้ได้หมดนะครับทุกคนมันอยู่ที่กระสุนนะครับเกมนี้ก็ถ้ากระสุนม่วงกระสุนแบบกระสุนทองอะไรอย่างนี้มันก็จะแรงหน่อยนะแต่ถ้าเอากระสุนธรรมดามาบางทีปืนดีมันก็ไม่มีความหมายนะครับเหมือนเอาไปทิ้งเปล่าๆนะครับก็เออเขาเรียกว่าเอา
ทำ มันจะบ่ายโมงครึ่ง
ถ้าเอาปืนดีลงเนี่ยต้องต้องเอากระสุนดีๆลงด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาปืนดีลงแล้วเอาแบบกระสุน <laughs> กากๆลงนี่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับยิงเขาไม่ค่อยตายนะจะเสียปืนไปฟรีๆ
เออบ่ายสาม เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยกู
ตามไม่ทันอ่ะผมบอกเลย
ข้ามรั้วไม่ได้อะ
ดูดูดู นี่นะ <laughs> ลองหนึ่งศูนย์ พี่วัน
สองหนึ่งศูนย์
ต่อยหัวมัน
วะ
พี่มันนอนอยู่นั่นแหละสวย
ตายวะเอ้ย
ตายพี่ ตายไหม
ตายปะไม่ตาย
ตายปะ
ตาย
เอ้าชิบหายแล้ว
ตายตายแล้วเออกว่าจะตายไอ้เหี้ย ไอ้ปืนไหม
จุดนี้จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นจุดหน้าไอ้ red zone นะครับ
ไอ้เตอร์
จะเป็นจุดหน้า high route นะ
แบบ
ซึ่งเป็นเออเนินเขาสูงเลยครับทุกคนส่องไปนี่จะเห็นไปถึงใน
พี่พี่
high route แล้วก็รอบๆนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่มือ sniper อย่างผมจะชอบมาอยู่นะครับมาสิงอยู่ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เขาเรียกว่า เห็นทุกมุมชัดที่สุดนะครับ แต่ก็
ผมตาย
อันตรายเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเออมีคนส่องขึ้นมาเขาก็จะเห็นเราเหมือนกันนะ
ตัวว่าแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องมุมดีๆ แล้วก็พยายามเออกวาดสายตาดีๆไม่งั้นเราอาจจะร่วงเองนะครับ
มันโดนตรงไหนอ่ะ
นั่นเลยพี่ตรงที่ผมตายอ่ะ
มันยิงมาจากไหน
จากบ้านอ่ะมันวิ่งออกมาจากบ้านอ่ะ
หมู่บ้านปะ
มันวิ่งออกมาจากหมู่บ้านอ่ะ มันไปเจ็บหนักมากอ่ะ นั่นวิ่งออกไปแล้ว ผมดูพี่เจมส์อยู่
วะ
ทำไมครับพี่บอล
ตาย ตายแล้ว
ผมขอไปเล่นสครับเพย์รอแล้วกัน ใครมันไปแชร์ลิงก์ Discord นี้มันเอาไว้คุยกันนะครับเนี่ยไม่ได้เอาไว้สแกน แต่ใครใจดีก็สแกนแล้วกัน
ไม่รู้สึกแก
พวกพี่ได้สแกนยัง
ยังไม่ได้สแกนเลยละ
<laughs> แต่พวกพี่อะ
โรงงานเล็กๆตรงนี้ก็จะมีชั้นใต้ดินซึ่งจะมีตู้เซฟกับกล่องเหลืองๆนะครับแล้วก็จะมีเออเป็นห้องนะครับซึ่งจะมีตู้เซฟอีกตู้หนึ่งแล้วก็กล่องเหลืองอีกกล่องหนึ่งนะครับซึ่งจะ drop ของดีมากๆนะครับแต่ต้องใช้กุญแจเปิดนะครับก็คนก็จะ
จริง
ปิดไมค์พูดไอ้สัตว์
วิ่งมาอยู่ตรงนี้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเขาจะมาเอาของดีๆจากที่นี่นะครับ
ส่วนพูดคนเดียว
พูดคนเดียวพูดคนเดียว ว่ายิงตายปะเนี่ย ยิงตายปะเนี่ย
มอสยิง
เอ๊ะ โอ้โห
หลังเขาข้างเขา
คนเหรอพี่
ไม่รู้คนหรือบอทไม่รู้ บอทมั้ง ในพุ่มหญ้ามองหาไม่เจอ
หกแปด เยอะหกแปด วันมาสองตัวแล้ว
เกาะลิกเนี่ยจะแตกแล้วเกาะลิก
เอาเลยพี่ จอบ เดี๋ยวจะเปิด airdrop เลย
นี่ครับตู้เซฟแล้วก็กล่องเหลืองมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันจะเป็นของดีๆนะครับใครที่เล่น map เสียเงินก็รีบวิ่งมาดูตรงนี้ก่อนได้นะครับเราจะได้ของคุ้มๆนะ
แค่ศพ ศพเดียวเอง
แต่ก็นั่นแหละครับจังหวะออกคนก็อาจจะมาพอดีมันก็อาจจะออกยากนะครับหรือไม่จังหวะเข้าคนก็อาจจะรออยู่แล้วก็ได้นะครับต้องระวัง
เลย
มีอีกตัวหนึ่งรถฟ้ารถฟ้าสองตัวเลยโอ้โหตัวเปล่า เปล่ากับยาเอ้ย
ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ไม่ได้สอนละเอียดมากนะเพราะว่าบางทีเอ่อคนที่เขาเข้ามาชมเพื่อความบันเทิงเนี่ยผมกลัวว่าเขาจะแบบ เราหลักการจ๋าไปเนี่ยเขาจะไม่สนุกนะก็หายิงคนบ้างเล่นไปด้วยบ้างพูดไปด้วยบ้างมันจะรู้สึกว่า enjoy กว่านะครับก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปเป็นข้อมูลจ๋าๆก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะผมจะได้รวบรวมข้อมูลไปทำคลิปเป็นคลิปเดียวนะครับแล้วก็ใครที่ชอบ
ไม่ได้ผมที่เดียวของฟาร์ม
เออเกมนี้อยากให้ผมทำต่อก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับเกมเออ
ไม่ได้ไป
โปรเจกต์ Evo ก็เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับว่าวันนี้ยังไม่เปิดทดสอบ
เพิ่มเพิ่ม
เหลือได้ฝั่งนู้นอะ
นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ไม่ได้ดูไง